สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน VNL ซึ่งเป็นรายการระดับโลกรายการแรกนะครับ ที่สาวๆรุ่นใหม่ของเราดีมทีมด้วยกันครั้งแรก จะได้โชว์ฟอร์มด้วยกันนะครับ ซึ่งนับถอยหลังอีกประมาณ 4 วันนะครับ ก็จะลงสนามกันแล้ว มาพูดถึงทีมคู่แข่งในเอเชียนะครับ แน่นอนว่าก็จะมีจีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะครับที่ระดับโลกเหมือนกัน น่าสนใจนะครับตรงที่ทุกทีมอยู่ในช่วงของการผลัดใบที่มีผู้เล่นหน้าใหม่ดีมทีมด้วยกันครั้งแรกนะครับ ทุกทีมเลย งานนี้สนุกแน่นอนครับ จะเป็นบทพิสูจน์ว่าไทยเราจะอยู่ตรงไหนของเอเชีย แต่ก็มั่นใจในศักยภาพของน้องๆของเรานะครับ ว่าไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการบุกที่มีคุณภาพนะครับ หนักมาก บอลเร็วเกมรับ ด้วยประสบการณ์ของน้องๆทีมเราแต่ละคนนะครับ บอกเลยว่าโลดเล่นกันมามากกว่า 5 ปีแล้วนะครับทำให้มีความแข็งแกร่งนะครับ นี่แหละต้องมารอดูกันนะครับว่านักตบสาวไทยจะเป็นอย่างไร จะสู้กับจีน ญี่ปุ่น เกาหลีได้ขนาดไหน